ครับสวัสดีครับพวกผมนะครับ TaiGn นะครับวันนี้อยู่ใครครับผม
ซีซ่าครับ
วันนี้นะครับอยู่ในเกม Minecraft นะครับกับ Minecraft Pixelmon นั่นเอง ก่อนอื่นนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะฮะส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม โอเค วันนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะซีซ่า มาถึงเวลาแล้วทุกคน <laughs> มาเลยว่าเหนื่อยมากๆเลย โอเควันนี้นะครับก็มาถึงยิมสุดท้ายที่เราจะต้องคว้าเข็มกัดมาเพื่อที่เราจะไปลงลีกนะครับตอนนี้ต้องใช้8อันเราขาด1อันก็คือของ Legend นะครับเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ part นี้ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับก็
อ๋อ
หวังว่าจะใช้เวลาน้อยๆนิดนึงอ้าวซีซ่า
ผมสุกแล้วพี่
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วพี่เมื่อกี้ไปเมื่อกี้ อ๋อพี่ขอโทษขอโทษ
โอเคผม set home ได้เยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอุ๊ย <laughs> อย่าบังพี่น้องชาย
อ๋อโทษพี่
โน้ยถ้าฉัน เดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้ผมเผลอไป set home ว่ะไป set home ในลาวาว่ะเอาเรื่องมา
จริงจังวะพี่
ผมเผลอไป set home ในลาวาทุกคน อะไรครับเนี่ย โอเคยิมนี้ลืมรีวิวยิมเลยว่า ยิมมันเป็นยังไง ก็เหมือน
หน้าตามองไม่ค่อยได้พี่
มองไม่ได้อะครับมันต้องออกไปมองเขาปิดไว้ไม่ให้เราเดินออกข้างนอกว่ะ ก็นะครับให้เดินตรงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เข้าอันไหนก็ได้สักที่หนึ่งเขาไม่ได้แบบล็อกอะไรไว้นะ
เอาพี่ไทยพี่
ฮะใช่เหรอ
ผ่านละ
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะซีซ่า
ใช่พี่เดี๋ยว
แล้วไอ้โดดตรงนี้มันจะโดดขึ้นไงวะ
ไม่มันมีพิตันพี่ไม่เดี๋ยวเพิ่งเด้งพี่มันมีพิตันให้กดปุ่มอยู่
ใช่เหรออ๋อ
ใช่พี่
อย่างนี้นี่เองคือผมก็ว่าไปเด้งเลย อ๋อเดี๋ยวไปลองใหม่นะครับ ซีซ่านายมันหัวเกรียนหรือเปล่า
<laughs> ก็ไอคนทำพิตันนั้นผมเองเลย
<laughs> ความลับนี่เองความลับนะผมไหนพี่ตั้นวะตรงนี้ปะ
ใช่พี่มีปุ่มอยู่สักข้างหนึ่งนะพี่ลองมองดี
คือพี่โดดไปก่อนนะ
โดดไปหยุดตรงนั้นพี่ ใช่
แล้วก็ไงต่อ
แล้วก็มีปุ่มใช่พี่กดแล้วมันจะเด้ง
อ๋อ โอเคเข้าใจ โอเค อันนี้จะได้แบบทุกคนจะได้เห็นด้วยนะผมเป็นมุกนะครับ คือทุกคนจะได้เห็นด้วยว่ามันผ่านกันยังไงไง คือถ้าแบบไม่ได้มองบางทีเนี่ยก็เหมือนผมปะคือโดดแล้วไปนี่เองเลยปะใช่ไหมซีซ่า
ใช่พี่
เนี่ย โอเค
พี่ไทยไม่ต้องรีบพี่ผมเล่นคุกกี้รันรอ
โอ้โหเกินไปปะซีซ่าอันนี้คือการกดดันอย่างหนึ่งนะครับ
ไม่ได้กดดัน
เฮ้ยมันจะผ่านยังไงวะ
เวลจะอัพแล้ว
มันจะผ่านยังไงวะซีซ่า
มันต้องกดมันต้องเดินก่อนกดอีกแป๊บหนึ่ง
เดินก่อนกดด้วย
คือกด ใช่พี่ ไม่ก็เออพอกดปุ๊บเดินเลยอะทันทีพี่
ว่านะ
เนี่ยมีเรียกไม่เดิน
<laughs> เหมือนแรงเด้งไม่พอครับ
เออพี่เดี๋ยวผมกลับไปเล่นด้วย
ไอซีซ่ากลับมาดิ
ใช่พี่
ทุกคนคือมันเหมือนแรงเด้งของผมไม่พออะ
คนทำอย่างนี้มันอยู่
เฮ้ยมันโดดไม่ถึงอะฮะ
ถึงพี่ถึง ไอยพี่รองเท้าตอนนี้อยู่ที่ใครนะ
รองเท้ายังไม่รู้อยู่ที่ใครไงอยู่ที่ผมไงฮะแต่คือไม่พังนะครับ
ดีแล้วพี่ กลัวไฟไหม้รองเท้าเลย
แย่จังเลยนะ แย่จังเลยนะทุกคน มันเหมือนโดดแล้วไม่ถึงว่ะ
ไม่ใช่พี่ไปดูข้างบนก่อนก็ได้นะพี่เดี๋ยวโดดให้ดู
ไหนไม่เอาพี่อยู่นี่ละมาโดดเลย
อ้าวพี่
ไม่พี่จะใช้ความพยายาม โอ้โอ้โอ้ <laughs> คุยหลายรอบ
นี่ไงพี่แทนได้ละ
ได้ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว ผ่านกัน
ไม่ผมได้แล้ว
ใช่เหรอนายมันทำเองไอ้ซีซ่า
ผมทีเดียวก็ได้เลย
ไหนซีซ่ามันทำไงวะ
กดครับเด้ง
เอ้าเอ้า เอ้า
เนี่ยบักเลย
เอาซีซ่าทำนี้เอาพี่อยู่เนี่ย ผมรอดูซีซ่า <laughs> ไอ้ซี จริงไหมเนี่ย
อะไรพี่เออ จริงพี่
คุยเข้าใจละทำไมคนทุกคนหัวร้อนกันกับยิมนี้มากนะครับ
คนสร้างมันหัว create เกินไปพี่รับไม่ได้ เอ้
นี่
ย
คือผมต้องดูก่อนไง มันต้องดูก่อนเว้ย นี่นะมันต้องดูก่อนแล้วคือไงต้องเดินแล้วไอ้นี่มาเลยป่ะซีซ่า
มันต้องเด้งไปเลย
ผมเมื่อกี้ผม set home ไว้ป่าวะ ชิบหายละ ผมมั่นใจว่าผมคือตอนแรกอะพี่ว่าจะเซตไอ้นี่ละ
โอ้ย เป็นตรงสลามใช่ไหมพี่
พี่ว่าจะเซตตรง slime แล้วกูว่าแล้วทุกคน เฉยหนักหนักหนักจัดจัดหนักจัดจัด ไอแล้ววะ ไอ slime ตัวนั้นก็เดือดทีนึงละ
จริงนะพี่ไอ้ตรงครัวแถวๆนี้เขามาตะไม่เคยยุ่งเลย
เอาเรื่องวะเอาเรื่องวะเอาเรื่องเอาไม่
พี่ไทยพี่แล้วผมมีอย่างจะบอก
อะไรวะเอ้า
ตอนแรกอะมันได้เหรอพี่
ได้
ตอนแรกอะไอ้บล็อกที่พี่ยืนนะพี่มันไม่ใช่บล็อกนี้แหละมันเป็นบล็อกที่ทรายแล้วยืนสักพักมันจะหล่นพี่ อ๋อหลุด
เป็นไงใช้ได้ปะไอซี
นะพี่
มันไม่ต้องโดดก็ได้นะเมื่อกี้พี่โดดตรงๆเลยนะถึงด้วยนะ
เออพี่ไทยพี่
ได้เหรอวะ
มันมีไอ้ทรายตรงพี่ไทย โอ้ดี
โอเค เอ้า
สู้ๆพี่
สวยฮะ
TaiGn สู้ๆนะครับ
เฮ้ยมีแรงเชียร์ว่ะครับ มีแรงเชียร์เอาทำไมอยู่เนี้ย โอเค แล้วก็ set home อีกรอบนึง นะครับไปทางนี้แล้วก็ทางนี้เอ้า ซีต้า พี่ตกอีกแล้วว่ะ
สู้ๆพี่
ไอซีอย่าคนอื่นมาแล้วไม่ได้เชื่ออับอายหายขี้หน้า
ไหวพี่ เขารู้กันหมดแล้วพี่
เดี๋ยวผมมัวจะไปอ่านแชทเนี่ยทุกคนแม่งอยู่เยอะกันประเด็นอะ แล้วเห็นความอนาถของผมแล้วก็จะด่าในใจ ยูโรเบอร์ภาษาอะไรวะ
สู้ๆพี่
ผ่านแล้วจริงๆพี่คือแค่ปั่นนั้นทั้งนั้นแหละทุกคน มันไม่ได้ยากนะไม่ได้ยาก
อ๋อ
แล้วไปไหนต่อวะเนี่ย
เออพี่เห็นโอเออ lantern ตรงนั้นไหมพี่อ๋อ
ตรงไหนวะ
เนี่ยแต่ไอ้ข้างหน้าพี่ เห็นไหม
เห็น
นั่นแหละตรงนั้นแหละหน้าบล็อกนั่นแหละพี่ข้างบล็อกนั่นแหละ เอ้ย
อ้า ย easy จัดก็ อ่ะจ้าจ้าเอ้ยผ่านแล้วเหรอ
เอ้ ย ใช่พี่
คุณแดกเวลา10 นาทีแล้วทุกคน
โอเคพี่ไทยแล้วก็
โอเคอันนี้ทำได้อยู่อันนี้พี่จำได้พี่ลองมาเลยละ
ไป โอเคพี่
อาจารย์เดได้
อ่า
โอเคทุกคนแนะนำให้ set home ตรงนี้บอกไว้ก่อนนะถ้าอย่าไปเซตข้างในเซตข้างในชิบหายแล้วไปทางนี้ทางขวาล้วนๆเลย
ผมเชื่อว่าพี่
ไม่ใช่ทางนี้นะชิบหายแล้วพี่พาผิดทางมาซีต้าโอ้ฉัน
ถูกไหมเนี่ยพี่
พี่ผิดทางเนี่ยเดี๋ยวกลับไปใหม่กลับไปใหม่กลับไปใหม่
เพราะพี่ไทยทางนั้นไม่ถูกรอบเลย
ตรงนี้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  ทางนี้ต่อแล้วขวาขวา ขวาขวา
พี่ไทยพี่
ไมซีต้ารูป
อ่ะกูตกลาวาตายเฉยเลย
เหี้ยเกิดไป โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขอระลึกสตินะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเดินทางใหม่เลือกเดินทางผิดคือชิบหายนะครับน่าจะทางนี้ปะ แต่ที่ผมเดาแล้ว
พี่ไทยไปไหน
ผมโดนดักควายแล้วครับตรงนี้ตายแน่นอน 100% เนี่ยแล้วมันจะพามาพบกับเลคอซ่าหรือเปล่าวะเฮ้ยทางนี้เหรอเฮ้ยจะบอกนะทางนี้ ทุกคน ทางนี้ปะครับ อันนี้ปะ
ถูกครับ
ไม่ใช่ ทางนี้ปะครับผมจำได้ว่ามันจะมีรูปอยู่ฮะ
อ๋อทางที่มีรูปเหรอพี่ไทย
ใช่มันจะมีรูปอยู่ข้างหน้า
อ๋อผมเจอแล้ว
ไม่คือแต่ทางนั้นไม่ใช่นะมันมีรูปอยู่2รูปนะครับ อันนี้ก็ตายลงมาทำไมอ่ะ เชี่ยแม่งเขียนปั่นด้วยอะครับ โอ้โหแค่โดดตอนนั้นก็ยากนะครับแล้วมาเขาวงกตแบบทางขวาละเชื่อพี่
เอ้ากูมาผิดทางอีกแล้ว
ทางนี้ต้องทางนี้ต่อป่ะ
โอ้ยกดลง
ซ้ายป่ะ ไปลองดูกัน
พี่ไทยไปไหน
อ้าวเวแล้วกลับไม่ได้ด้วยครับผมต้องไปเริ่มใหม่สินะ สิซ้ายไปดีกว่า
ใช่พี่
จำได้ว่าซ้ายมันไปไม่ได้ครับเดี๋ยวไปได้เหรอวะทางซ้ายวะ
ผมว่า ผมจำได้ว่าทางซ้ายพี่
เฮ้ยเจอละซีผ่านละ
ใช่เหรอพี่
งือด้วยงือ ไอซีทางขวาเยอะพี่ดิ
ขวาใช่เหรอวะพี่
ใช่พี่มั่นใจ100 ล้าน% เลย โอเวละ ไม่ต่อ
ยุง
นี่ไง โอเค ตรงนี้ไปปุ๊บนึงเจอรูปอันนึง เราเคยมาตรงนี้ผมจำได้ผมไปทางขวาแล้วปะ ซ้ายดิลองซ้ายดู
ทางไหน
โอเคแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ ทางนี้ดูดีกว่า ผมว่าผมตายว่ะเฮ้ยเจอรูปแล้ว ไอซีเจอแล้ว
เอ้าสรุปไปทางไหนพี่
<laughs> ทางขวาเลยมันจะมีทางอยู่คือถ้าเจอรูปแรกอ่ะเราก็ออกมานิดนึง ว้ายเสร็จสักที
ตรงไหนแรกๆขวา
ไอยิมนี้มันไฟได้ป่ะครับผมยังไม่เคยลองเลย ไฟไม่ได้เนี่ยครับ ไอเนี้ยถึงไอซีนิดนึงนิดนึงนิดนึงตามชื่อพี่มา
ฟีดมันสั่นฟีด
ตรงมาซีซ่าเราจะเจอรูปอ่ะซีกลับแล้วเหรอ
แป๊บนึงพี่
เมื่อกี้ ไอซีทางเมื่อกี้ถูกแล้วทางเมื่อกี้ถูกแล้วเว้ย
โดน ปามาต้าปันหัวอยู่เมื่อกี้
นี่ครับผมแล้วก็จะมาเจอนี่ครับคามาตะนะครับเขาเป็นหัวหน้ายิมนี้นะครับแล้วก็เป็นโอ้โห เรคอซ่าเหรอน่าจะเป็นตัวที่เขาสตาร์ไว้นะครับ ผมจะกลับไปไหมเดี๋ยวผมขอตีก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ไปเริ่มเดินใหม่นะครับ โอเคอันนี้มันยิมมังกร จะสู้กันเอง แย่จัง เอาอีกแล้ว ผมไม่ได้จัดตัวฮะขอแป๊บนึง set home ไปยังวะเดี๋ยวผมขอ set home ไว้ก่อนนะครับเผื่อผมแบบหลงผิดนะครับ โอเค set home แล้วครับแล้วก็เดี๋ยวไปจัดทีมใหม่ก่อนเมื่อกี้ลืมไปเลย
พี่ทัก PPS ก็ได้ป่ะพี่ไทย
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมัน ได้ปะวะ ผ่านไหมซีซ่า
ยังเลยพี่
เวละ เอาอย่างนี้ให้พี่ไปช่วยไหมครับ นานๆทีพี่ได้ช่วยซีซ่าวะรู้สึก <laughs> ดีป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไม่ได้ set home ไปแล้วว่ะ มึงโดดใหม่เหรอ อ่ะผมตีก่อนแล้วกัน ลองดูทุกท่านี่ Ice Beam ทีเดียว เหมือนกันเอ้ยไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัวก่อน แต่ก็ทีเดียวก็ร่วงเหมือนกัน Ice Beam ปะ3 ทีปะ อุ้ย บ้านะ เรียบร้อยครับผม โอเค เข็มกัดครบแล้วทั้งหมด8ยิมอันนี้ใช้ Ice Beam ทีเดียวหมดเลยเหรอวะ ไอซีพร้อมยัง <laughs> เป็นไงยากไหมซีซ่าฮะ
เอาเว้ยพี่ผมมาถูกทางอยู่แล้วพี่ไทยแม่งปัดหัว
ใช่อะสิพี่ถูกอยู่แล้วเมื่อกี้ไงทุกคน
เออ
ใครที่ไม่รู้ทางนะครับ กอคลิปผมแล้วก็ไม่ใช่กอคลิปดิเปิดคลิปผมแล้ว slow สัก 0.5 ครับ จะ mega เลยเหรอครับ
มันแฟรี่พี่ชนะมังกร
easy มากจริงๆซีซ่าแบบทีเดียว
เอ้ยมันแพ้ไฟนี่หว่า
มาซีซ่านายโดนแน่เลยโอเคซาลาแมนนะครับของซีซ่าไม่ใช่ซาลาแมนของคามาตะโดนดอกหนึ่งก็แตกนะครับ มันตีสวนนายได้เข้าด้วยเหรอวะโอเคหมดปะ
หมดหมดไปตายเกลี้ยงเลย
หมดอะซีซ่าหมด <laughs>
เออ
จบแล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ย อ่ะปุ๋ยไหม
หลับ
เรียบร้อยอ่ะ
แล้วก็ตื่น
<laughs> ไอซีเอาตัวนั้นมาดิมีมิคิวไหม
อ้าวชิบหายละ
เอ้ามันยังไม่ตายเหรอซาลาแมนมัน swap ตัวครับ
เอาแมนมาหลบพี่เอ้า
โอ้บ้านะโอเคเอ้ยซินาร์ดป่ะอาร์ตใครอ่ะอาร์ซีเหรอ
มันหลอก ใช่พี่ได้
เอามันจากไหนอ่ะ
เข้ามาพี่
เอ้ยมันเช่าของมิกมาเหรอ
ตายแล้วด้วยอ่ะ
เอ้าแพ้เหรอ
เอ้า อัดด้วย
<laughs> อาร์ตเถื่อนนะผม
เอาชนะละ
เรียบร้อยชนะใช่ไหม
จะชนะก็ชนะพี่
โอเค แต่คือชนะก็ชนะนะครับแต่คือ
สาม
<laughs> เจ็บหนักอยู่โอเคเรามาสรุปกันนะครับหลังจากเราผ่านกี่
สี่
part วะ4 part ปะ นะเราผ่านมา4 part ไม่3ก็4นะครับแล้วก็ได้เข็มกลัดยิมครบทุกอันแล้วนะครับก็ มี6อันนะครับ ใครที่อยากไปดู part ไหนเนี่ยถ้าเพิ่งมาดู part นี้แนะนำกลับไปดู part อื่นก่อนนะครับแล้วก็ เวลาแข่งขันลีกเนี่ยเราต้องเอาไอ้เนี่ยไปใช้ในการลงสมัครนะครับผมแล้วก็ไปดูเหมือนของปะ รู้สึกถ้าแข่งอันดับหนึ่งมันจะได้การ์ดอนตัวหนึ่งเลยนะถ้าชนะเนาะ
ใช่พี่
แล้วก็ได้แบบพวก point นะครับ point แบบ300 point แล้วก็หิน mega อะไรเงี้ยอุ้ยเช็ดอะไรวะ
พี่ไทยพี่
อะไรวะเนี่ย What the fuck ทุกคน <laughs> เชื่อผมก็ว่าใคร มิสเตอร์ทอม ว้าวมิสเตอร์ทอมว่าผม โอเคมิสเตอร์ทอมนี่เขาอยู่กับเรามาหลาย part แม่งตามมาตลอดเลยอ่ะเฮ้ยสุดยอดเลยเขาได้อุ่นไหม เฮ้ยสุดยอดเลยเขาใส่ชุดลาวามาแล้วก็มาแช่นะครับ โอเค
ติดไฟพี่
ก็จบสักทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปลงลีกกันผมพูดไปงั้นแหละผมไม่มั่นใจนะผมจะลงหรือเปล่านะก็คือถ้าใครสนใจนะตอนนี้รีบมาก็น่าจะทันคือถ้าคลิปนี้แบบไม่ทันสมมติผมลงคลิปช้าอย่างนี้ใช่ไหมก็แนะนำว่านะครับไปลงครั้งหน้าก็ได้เนาะซีซ่าเนาะ
ใช่พี่อุ้ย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 เดือดเดือด
โอเค ผ่านจุดได้เอาเราไปลงแรงกันดีกว่าไปซีซ่าไปไหม
เราลงแรงกันอีกแล้วเหรอพี่
ไปลงแรงดิไหนๆก็ไหนๆละมา ลงแรงกันเลยเถอะนะตอนนี้มีคนโอ้โหแต่ละตัวผม เอาเรื่องอยู่นะครับเราจะมาลงแรงกันนะฮะ โอเคมาดูกันนะครับ คราวที่แล้วก็ อันนี้เขาสู้กับใครอยู่วะอ๋อเขาเป็นชื่อว่าไซเบอร์สักอย่างหนึ่งนั่นสู้คนอื่นอยู่นะครับ โอเคผมก็กดแรงนะครับตอนนี้คน38คนเพราะมันดึกมากแล้วนะครับประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามแล้วไม่ใช่ตีหนึ่งละ
ผมต้องทับแรงจอยไหมพี่ไทย
นะ แรงจอยดิซีซ่า อ๋อเขาตีกับแชมปี้คิวอยู่นะครับ เอาว่าโรบอทมิวทูว่ะเอาเรื่องว่ะ
เอาตัวผมยังหิวเอ้ยพี่ไทยอย่าเพิ่ง
อ้าวสู้กันเหรอ
เอาชิบหายละ
เอซี่อีกแล้วเหรอ
หายละ พี่ไทยรู้ไหมทำไม
เอาไหมวะ
ผมเอาสแนปมาด้วย
เอ้ยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเจอ ไอเซ
อ่ะเมื่อกี้สแนปพี่
อันนี้อัดเถื่อนเหรอแล้วอัดแท้
ใช่พี่ อัดแท้เวล70 กว่า
ซีขอร้องล่ะ
อัดมันเวล70พี่สู้ไง
ขอร้อง ขอร้องซีซ่าได้ไหม
อัดมาสู้มีคิว
เอ้ยอัดมันท่าแล้ว Fairy เหรอ
ธาตุแฟรี่
Fairy แพ้อะไรอ่ะ
ไม่บอก โอ้ยอัดเวลน้อยกว่า เฮ้ยไม่
<laughs>
อะไรวะแพ้ได้ไงวะเนี่ย
อาจารย์ อาจารย์อ้าว รับ เชี่ยรับอะไรวะเนี่ย ไอซี
หลับ
ไม่ไหวแล้วนะเกินไปนะซีซ่า ฮะ
อะไรพี่
ให้ฉันใช้ของจริงนะนายเนี่ย
ไก่ ไก่ไฟหรือลิอาจจะสู้
โอ้โน อะไรของนายซีซ่าไม่นะ
ผมเอาพืชไปตีไก่ไฟด้วยนะพี่
ไม่นะซีซ่า
ว่ากูโดนเปลี่ยนตัวอัดหน้าแน่
ไม่นะซีซ่า
โอ้
ใช่เหรอวะ
อัดหน้าลูก
ไป น้องสาว แตกไปครับผมวัด
น้ำติดไฟตายแล้วพี่ โอ้ย
เอามาอวดสักหน่อยเอามาอวดเอามาอวดล้วนๆ
ต่อยสองทีเกือบตาย อีกทีหนึ่งหมัดไฟฟ้าไม่เข้า
ฉันไวกว่านะ มันไวกว่าตรงไหนวะเอาอีกแล้วเหรอยังไม่ตายเหรอฮะ
วิดเบรก ยังพี่เลือดเต็มด้วย
ฉีดเดี๋ยวฉีดสูบฉีดก่อนฉีดตีเหรอ
ทุกคนมาลุ้นให้แก่การต่อสู้ของเราเลยพี่ไทย ไม่เข้าเลยนะ
ใช่ครับมีคนเป็นพยานให้ด้วยครับทุกคนผมไม่ได้จัดเบตากอสมาดีๆเลยวะ
พี่เจนนิเฟอร์หลบเมตากอสพี่ได้เกือบทุกท่าเลย ยังไม่ตายกันเนี่ย
แล้วทำไมมันไอ้นี่ไม่ได้วะสู้ไม่ได้หรอ เอ้าไม่คิวผมเอ้า
สู้ไม่ได้ มันบั๊กเลย
หน้านี้
โอ้ไปด้วย เราเลยสู้เลย
<laughs> ตายแล้วเสือซีต้า
โอ้ย
ตายเลยนายอะ
บินเบรก ไม่ทันเลย
ไปบินไป
ยัง
ไอชิปหายเลี้ยว
เป็นก้า
เวและโดนอีเตอร์แน่นอนคราวนี้ รับไหลอะ
ไม่เข้า
เอาชิปหายกดผิด
ไปซะ
โอ้ยอีเตอร์ว่ะ
โอ้ยจะสู้ไงเนี่ย
โอ้โหเหี้ยแล้ว
สวย ลาก่อยพี่ไทยผมมาเอาคืน
ไอซีพี่ขอละน้องชาย
ไม่พี่ชนะผมมาหลายทีแล้วลาก่อย
<laughs> มันเหลือตัวสุดท้ายเหมือนกันเหรอ
เหลือตัวท้ายแล้วพี่
แม่งเอ้ยผมไม่น่าเลยเมื่อกี้มีคิวผมโหเป็นศพอ่ะ
โอเค
แย่จริง โอเคนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครสนใจอยากลงแรงหรือว่ามาแข่งยิมก็ได้นะครับมาเชิญเซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะไปแล้วนะครับซีซ่าบาย
ได้